ก็ความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนอีกเช่นเคย นักเรียนถามว่าพระพุทธศาสนาตอบปัญหาเรื่องเพศที่สามคือกระเทยตุ๊ดทอมดี้ แล้วก็เปลือยานด้วย อย่างไรบ้างครับ คือว่ากันตามความจริงพวก เบี่ยงเบนทางเพศในลักษณะนี้ มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาทั้งหมด คือในส่วนของพระวินัยปิฎก ตอนที่ว่าด้วยบุคคล ที่มีสิทธิ บวชเป็นภิกษุหรือไม่มีสิทธิ ก็มีการจำแนกคนที่ ไม่มีสิทธิบวชเด็ดขาดเนี่ยไว้สิบเอ็ดประเภท ก็มีพวกกระเทยตุ๊ดเนี่ยอยู่ด้วย แล้วก็พวกที่ เพื่อจะพลัดจะผลูบวชเข้าไป ก็ต้องปล่อยเลยตามเลย ก็มีอยู่สามสิบกว่าประเทศประเภท แต่ว่าเป็นการพูดถึงคนที่ มีอยู่เป็นอยู่ในขณะนั้นๆ คือไม่ได้สืบสาวถึงที่มาว่าทำไมเขาจึงเกิดมาและก็เป็นอย่างนี้ เพราะเป็นการพูดปัญหาวินัยไม่ใช่พูดปัญหาเรื่องกรรม ทีนี้ถ้าเราถามปัญหาเรื่องกรรม ก็อย่างที่บอกมาว่ามันเป็น ผลสืบเนื่องมาจากการประพฤติผิดในทางเพศของบุคคลเหล่านั้นในชาติก่อนๆซึ่งมันก็คงนานแล้ว พวกนี้เศษกรรมที่เหลือลง ก็นำคนเหล่านั้นมาเป็นอย่างนี้นั่นส่วนหนึ่งนะ แต่ส่วนที่สำคัญก็คือ ความเปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดขึ้นทางสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปแยะ ปัญหาเรื่องอาหาร ปัญหาเรื่องฮอร์โมนเพศฮอร์โมนเพศ ปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมปัญหาคลุกคลีกันปัญหาเรื่องค่านิยม ปัญหาการกล้าเปิดเผยตัวของบุคคลเหล่านั้น คือของคนประเภทเรียกเพศที่สามเนี่ยเขากล้าเปิดเผยตัว และบางคนก็ปรากฏว่าโดดเด่น เป็นที่ยอมรับยกย่องนับถือของบุคคลภายในสังคม ผลคนที่เคยปกปิดตัวเองมามันก็เปิดเผยตัวขึ้น ที่จริงมันไม่ใช่เรื่องมากอะไรหรอกมันมีอยู่อย่างเงี้ยธรรมดาของโลก เพราะอย่าลืมว่าผิดผลจากการผิดศีลห้าข้อ มันก็สร้างบุคคลประเภทเหล่านี้ขึ้นมาในสังคม ผู้ที่เกิดมาอายุสั้นมีโรคมาก มันก็เกิดมาจากผลของปาณาติบาต เกิดมาฐานะยากจนขัดสนอนาถาก็เป็นผลที่สืบเนื่องมาจากอทินนาทาน เป็นกระเทยเบี่ยงเบนทางเพศถูกข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำอีก มันก็เป็นผลมาจาก กาเมสุมิจฉาจาร เป็นคนไม่มีฐานะไม่มีเครดิตพูดจาใครไม่เชื่อถือ มันก็สืบเนื่องมาจากมุสาวาท สติสตังไม่ค่อยดี เอ่อเลอะเทอะ ไม่ค่อยจะเรียบร้อยสติปัญญาไม่ค่อยดีก็เป็นผลมาจากอทินนาเอ่อกับสุราสุราเมรยมัชฌะ เพราะปัญหาเหล่านี้มันเป็นเงื่อนไขต่างๆดังกล่าวเนี่ย ก็มาผสมกัน ก็กลายเป็นการปรากฏตัวที่โดดเด่นของคนเหล่านี้ และอย่าลืมว่าสื่อต่างๆที่ แพร่กระจายออกไปเนี่ย ทำให้คนซึ่งเป็นอยู่ก่อนแต่ไม่กล้าแสดงตัวก็กล้าแสดงตัว จำนวนคล้ายๆจะมาก แต่ถ้าเราคิดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่สมัยโบราณมาก็คงจะเปอร์เซ็นต์ไม่สูงหรอก เพียงแต่ว่าสื่อมันก็เล่นบทซ้ำๆ บางทีคนคนเดียวก็ปรากฏ ในโอกาสต่างๆนี่เยอะ เดี๋ยวนี้มีการประกวดอะไรต่ออะไรกันด้วยเลยไปไปกันใหญ่ ก็เขาก็เป็นอย่างที่เขาเป็น ควรเมตตาเอ็นดู แล้วก็ยอมรับนับถือตามที่เขาเป็น คือยังไงยังไงมันก็ลูกไทยหลานไทยนะจะเอาไปไหนก็เรียกว่าตัดไม่ตายขายไม่ขาดคือไม่รู้จะเอาไปไหนอ่ะ แม้เป็นชนชาติอื่นก็ เพื่อนร่วมโลกด้วยกัน เราอยู่กันไม่เท่าไรเราก็ตายจากโลกนี้ไป ยุคใหม่มันก็มีคนประเภทนี้อยู่อีกแหละ ไม่หายไปจากโลกหรอกตราบใดที่กรรมมันไม่เปลี่ยน สมการที่คนเรารักหรือชอบเพศเดียวกันผิดหรือไม่ และมันเป็นเวรกรรมอย่างใด หรือเป็นเพราะตัวเราเองที่ชอบในสิ่งนี้ มีวิธีไหนบ้างที่ ทำให้เราหันมาชอบในเพศตรงกันข้ามได้ อันนี้ก็เป็นสืบเนื่องมาจากกาเมสุมิจฉาจารเหมือนกัน แล้วก็ การคลุกคลีกัน ความโน้มเอียงสมัยเป็นเด็กเช่นว่าอยู่ผู้ชายด้วยกันผู้หญิงด้วยกันนะฮะอยู่กับประจำโรงเรียนประจำอะไรต่างๆ เขาเรียกว่าอาเสวนปัจจัย คือมันสืบเนื่องมาจากการคบหาสมาคมการเกี่ยวข้องกันของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็สร้างความโน้มเอียงออกไปในทางนั้น เช่นว่าพวกติดคุกถูกจองจำอยู่ใน เรือนจำที่ผู้ชายล้วนผู้หญิงล้วนมันก็มีโอกาส ที่จะชอบเพศเดียวกัน หรือโรงเรียนประจำอะไรต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นผลกรรมในอดีต ส่วนหนึ่งก็เป็นอาเสวนปัจจัย คือปัจจัยการคบหาสมาคมการเกี่ยวข้อง อาหารสภาพแวดล้อม การคลุกคลีกันเป็นต้น เพราะใครจะชอบใครเนี่ยอย่าไปทำชั่วก็แล้ว เพราะเราคงจะไปแก้ไขในรายละเอียดเขาไม่ได้หรอก เมื่อก่อนก็มีพระเขาโทรศัพท์มา จะขอสัมภาษณ์ออกอากาศเรื่องที่ มีการยกพวกทุบตีกันทางภาคอีสาน วันนั้นก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องของจังหวัดอุดร ก็บอกว่ากำลังมีงาน กำลังทำรายการวิทยุอยู่ และเรื่องอย่างนี้ เอ่อมันพูดได้แต่ว่า เรามองสมุทัย คือสาเหตุของปัญหาเนี่ยมาจากคนกลุ่มใดเราก็รู้อยู่ แล้วทำไมเขาคิดอย่างนั้นเราก็รู้อยู่ แล้วพูดออกไปแล้วเขาก็ไม่ฟัง คนที่ฝ่ายเจ้าถิ่นเขาก็ไม่ได้ฟัง คนที่เป็นต้นเหตุเขาก็ไม่ได้ฟัง ก็เรื่องพูดไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา เพราะว่า อะไรเป็นอะไรเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้แหละรู้ชัดด้วยตัวเอง ว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ไหมการที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะทำอย่างนี้ใช่ไหม คืออย่าลืมว่าตอน เหตุการณ์สิบสี่ สิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก พวกนิสิตนักศึกษาระดับแกนนำเนี่ยมันเหมือนกับเจ้าของประเทศ ไปวางอำนาจบาตรใหญ่ในส่วนต่างๆของประเทศ จนข้าราชการชั้นยศต่างๆเนี่ยสับสน ขวัญเสียเลย บางทีแกพูดน่ากลัวนะฮะ ต่อไปนักศึกษาจะจับ ผู้ร้ายจะต้องขออนุญาตนักศึกษาก่อน ประกาศที่สถานีตำรวจชนะสงคราม ตอนนั้นตอนนั้นมาก็ฟังอยู่ที่ประเทศอินเดีย ยังจำชื่อเสียงเรียงนามเขาได้เลยคนคนนี้ เราก็บอกว่า ประเทศมันอยู่ในสภาพไร้ขื่อแป มันไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย แต่เป็นอนาธิปไตย ผลสภาพอย่างนี้ใครไปพูดมันก็ป่วยการ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเพราะว่าแบ่งแยกเป็นฝักฝ่าย เราพูด คนก็รู้สึกว่าแบ่งแยก ลักษณะเหล่านี้เขาเรียกว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองคือพูดนิ่งเสียดีกว่า แต่เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปสนใจในรายละเอียดด้วย คือพอดูข่าวทางโทรทัศน์เราก็กดไปช่องอื่นแล้วเราไม่ดูแล้ว เพราะเรามันจะไม่มีข้อมูลจะไม่รับรู้ข้อมูลในเรื่องเหล่านี้ เรามองปราดเดียวเราก็ดูออกแล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรมันสืบเนื่องมาจากอะไร ถามว่าการที่เราเป็นกระเทยบาปหรือไม่ ไอ้การเป็นกระเทยเนี่ยเป็นผลของบาปในอดีต แต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไม่ทำบาปเราก็ไม่บาป แต่เราทำบุญเราก็ได้บุญ แต่ว่าตัวเหตุเดิมเนี่ยมันก็มาจากบาปแน่นอน เพราะมาจากสืบเนื่องมาจากศีลข้อที่ ข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจาร แม้แต่การที่คนถูกข่มขืนกระทำชำเราต่างๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากกาเมสุมิจฉาจารที่ตัวเองเคยกระทำไว้ในชาติก่อน เพราะฉะนั้นบาปเนี่ยอย่าดูหมิ่นว่า มีประมาณน้อยและจะไม่ให้ผล มันหยาดฝนที่ตกลงมาทีละหยาดมันสามารถทำภาชนะที่รองรับให้เต็มได้ จิตใจของบุคคลเราก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน บาปเนี่ยไม่ทำได้แล้วก็ดีที่สุดแหละ เพราะมันส่งผลผ่านภพชาติ ข้ามภพข้ามชาติได้อยู่เรื่องเดียวทั้งบาปกับบุญแต่นั้นเอง อย่างอื่นไม่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติไม่ได้ มีแต่บาปกับบุญเท่านั้น ผลสรุปว่าการเกิดเป็นกระเทยนั้นเป็นผลของบาป แต่เป็นกระเทยแล้วจะเป็นบาปเป็นบุญก็อยู่กับการทำการพูดการคิดของเราในขณะนั้นๆ ก็ต่อไปถามว่า การที่เรารักเพศเดียวกันบาปหรือไม่ และเขามีจิตใจแบบนี้เป็นคนยังไง อันนี้ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนะ มันก็ การเกิดมาแล้วก็มีความโน้มเอียงไปรับเพศเดียวกันนั้นก็แสดงว่า ความคิดก็ผิดปกติแหละมันก็ต้องมาจากบาปในอดีต และการ คบหาสมาคมการเกี่ยวข้องกันในปัจจุบัน โดยความคิดที่ ขาดการกำกับควบคุม แต่ว่าจะเป็นบาปหรือเป็นบุญมันก็เป็นขณะขณะไป คือหลังจากเกิดมาแล้วเนี่ยเป็นเรื่องขณะขณะไป แต่เหตุให้เกิดมาแล้วก็มีความโน้มเอียงไปทางนั้นอันนี้เป็นบาปแน่นอน ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า ปัญหาแนวท้องแท้งทิ้ง ปัญหาแนวเบี่ยงเบนทางเพศกระแสมาแรงมาก นี่ปัญหาตอบมาตามลำดับตามที่เขา พิมพ์แล้วก็เย็บเป็นเล่มไว้ให้เนี่ย ก็ปัญหาทั้งหมดก็เรียกว่าหลายร้อยปัญหา แต่ว่า ก็ตอบมาถึงปัญหาที่ห้าสิบห้าเท่านั้นเอง แต่เราเจอปัญหา ลักษณะคล้ายคลึงกันมาก แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าสังคมเราเปลี่ยนแปลงนะ มันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้บรรเทาปัญหาเหล่านี้ลดหย่อน ความรุนแรงของปัญหาเหล่านี้ลงไป ถ้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นความสับสนความรุนแรง เพิ่มขึ้น ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี